รอยย่นระหว่างคิ้วมีวิธีแก้ยังไงบ้าง คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ หมอโฮปนายแพทย์อธิคมถนัดพจนามาศศัลยแพทย์ตกแต่งกับ Channel Doctor Hope Plastic Surgery กับความรู้และความจริงในเรื่องศัลยกรรมตกแต่งครับ และคลิปนี้คุณจะเข้าใจวิธีการแก้รอยย่นระหว่างคิ้วครับ รอยย่นระหว่างคิ้วเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ใบหน้าดูมีอายุครับ นอกจากจะดูมีอายุแล้วยังทำให้ดูหน้าดุดูเคร่งเครียด และก็ดูไม่สดใสครับ สาเหตุของริ้วรอยต่างๆบนใบหน้า นอกจากจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพผิวหนังแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสาเหตุก็คือการทำงานของกล้ามเนื้อบนใบหน้าครับ กล้ามเนื้อบนใบหน้าหรือ Muscle of Facial Expression จะควบคุมการขยับส่วนต่างๆบนใบหน้า เพื่อทำให้เราสามารถจะสื่อสาร สื่ออารมณ์ ความรู้สึกออกมาได้ แต่การขยับมากๆและนานๆเข้าก็สร้างปัญหาริ้วรอยตามมาได้ครับ รอยย่นระหว่างคิ้วเกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อที่อยู่ระหว่างคิ้วครับ แนวของรอยย่นมักจะเป็นแนวตั้ง รอยย่นนี้จะเรียกว่า Glabella Frown Line การแก้ไขรอยย่นจะแบ่งออกเป็น สอง แนวทางครับ โดยจะทำอย่างเดียวหรือจะทำควบคู่กันก็ได้ครับ แนวทางแรกก็คือการหยุดการทำงานของกล้ามเนื้อครับ การหยุดการทำงานของกล้ามเนื้อก็จะมี สอง วิธีครับ ก็คือแบบชั่วคราวแล้วก็แบบถาวรครับ แบบชั่วคราวเป็นวิธีที่หลายๆคนคุ้นเคยกันดีครับ นั่นก็คือการฉีดโบทูลินุมท็อกซิน โดยจะไปหยุดการทำงานของสารสื่อประสาทบริเวณรอยต่อของเส้นประสาทกับกล้ามเนื้อ ข้อดีของวิธีนี้ก็คือทำได้ง่าย ค่าใช้จ่ายไม่สูง แต่ก็มีข้อเสียก็คือผลลัพธ์ที่ไม่ถาวรครับ พอหมดฤทธิ์ก็ต้องมาฉีดใหม่ครับ และสิ่งที่ต้องระวังก็คือถ้าฉีดไม่ดีอาจจะทำให้มีอาการของหนังตาตกได้ครับ ส่วนแบบถาวรก็คือการผ่าตัดตัดกล้ามเนื้อให้ขาดออกจากกันครับ ซึ่งการผ่าตัดสามารถทำได้ สอง วิธีครับ ก็คือผ่านทางแผลตรงแนวชั้นตา กับผ่านทางแผลยกคิ้วครับ จะสามารถทำได้ทั้งการส่องกล้องยกคิ้ว หรือว่าเปิดแผลยาวที่หนังศีรษะหน้าผากหรือแนวไรผมครับ ข้อดีของการผ่าตัดก็คือได้ผลลัพธ์ที่ถาวรครับ ไม่ต้องคอยมาฉีดเป็นระยะ แต่ก็มีข้อเสียก็คือการผ่าตัดจะมีความยุ่งยากกว่า แล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงกว่าการฉีดโบทูลินุมท็อกซินครับ แล้วเราควรเลือกแบบไหนดี สำหรับผมมีแนวทางในการแนะนำอย่างนี้ครับ ถ้าไม่จำเป็นจะต้องมีการแก้ไขอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากรอยย่นระหว่างคิ้ว ผมจะแนะนำให้ฉีดโบทูลินุมท็อกซินครับ เพราะทำได้ง่ายกว่าครับ แต่ถ้าจะมีการแก้ไขอย่างอื่นด้วย เช่น จะทำตาสองชั้น แก้หนังตาหย่อน แก้หนังตาตก ตัดไขมันที่เปลือกตาบน ซึ่งจะต้องมีการเปิดแผลที่เปลือกตาบนอยู่แล้ว ทำให้สามารถตัดกล้ามเนื้อผ่านทางแผลเดียวกันได้เลย แบบนี้จะแนะนำว่าทำผ่าตัดไปเลยก็จะดีกว่าครับ เพราะว่าไม่ได้บวมช้ำเพิ่มมากขึ้นไปเท่าไหร่ ส่วนอีกกรณีก็คือในคนที่จะต้องทำผ่าตัดยกคิ้ว ทั้งการส่องกล้องหรือเปิดแผลยาวที่หนังศีรษะ หน้าผากหรือแนวไรผม ผมจะทำการผ่าตัดกล้ามเนื้อไปด้วยเลย เพราะเป็นขั้นตอนหนึ่งในการยกคิ้วอยู่แล้วครับ การยกคิ้วนี้ผมจะไม่รวมถึงการยกคิ้วที่มีแผลอยู่ตรงขอบบนหรือขอบล่างของคิ้วนะครับ ส่วนแนวทางแก้ไขรอยย่นระหว่างคิ้ว แนวทางที่สองก็คือการเติมร่องลึกให้ตื้นครับ การหยุดการทำงานของกล้ามเนื้อเป็นเพียงแค่การหยุดรอยย่นไม่ให้เป็นมากขึ้นครับ แต่รอยย่นที่เป็นร่องลึกลงไปแล้ว การแก้ที่กล้ามเนื้ออย่างเดียวไม่เพียงพอครับ ต้องมีการเติมร่องให้ตื้นขึ้นด้วย การเติมก็มีแบบชั่วคราวและถาวรเหมือนกันครับ แบบชั่วคราวก็คือการใช้สาร hyaluronic acid หรือที่ชอบเรียกกันว่าฟิลเลอร์ ผมขอเรียกว่า hyaluronic acid หรือ เอช เอ แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะเฉพาะเจาะจงกว่า ในตอนแรกเนี่ยสาร เอช เอ ผลิตออกมาโดยมีเป้าหมายเพื่อใช้แก้ไขริ้วรอยเล็กๆ แต่ก็ได้มีการนำมาประยุกต์ใช้ในการเติมเต็มส่วนต่างๆ เช่น เสริมขมับ เติมร่องแก้ม หรือเอามาใช้เสริมคางเสริมจมูก ทำให้ในปัจจุบันมีการพัฒนาโมเลกุลของ เอช เอ ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อให้เหมาะสมกับการเติมเต็มส่วนต่างๆที่ว่ามาครับ แล้วก็จะอยู่ได้นานขึ้น ข้อดีของการใช้ เอช เอ ก็คือทำได้ง่าย แล้วก็กะปริมาณได้แม่นยำ คือเราฉีดเข้าไปเท่าไรมันก็จะอยู่เท่านั้นครับ แต่ก็มีข้อเสียก็คือไม่ถาวรครับ ส่วนอีกวิธีในการเติมร่องลึกก็คือการใช้ไขมันตัวเองครับ เทคนิคการเติมไขมันในปัจจุบันจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทก็คือ Macro Fat Micro Fat แล้วก็ Nano Fat ครับ โดย Macro Fat จะใช้ในการเติมไขมันบริเวณที่ใหญ่ เช่น เติมหน้าอกหรือว่าสะโพกครับ Micro Fat จะใช้ในการเติมไขมันบริเวณใบหน้าครับ ส่วน Nano Fat เป้าหมายก็คือการใช้ในการทำให้ผิวหนังเนี่ยมีคุณภาพที่ดีขึ้น ไม่ได้ใช้ในการเพิ่มปริมาตรครับ การเติมร่องรอยย่นระหว่างคิ้วก็จะใช้เทคนิค Micro Fat ครับการเติมไขมันมีข้อดีก็คือผลลัพธ์ที่ถาวร แต่ก็มีข้อเสียคือมีอัตราการสลายตัวค่อนข้างสูงครับ จะขอยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆครับ ถ้าเติมไขมันไป หนึ่ง ซีซี ไขมันจะอยู่เพียง ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดหก ซีซี ครับ แต่ว่าไขมันที่เหลืออยู่เนี่ยจะอยู่แบบถาวรไม่สลายไปครับ ดังนั้นการเติมไขมันอาจจะต้องมีการเติมจำนวนหลายครั้งกว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ต้องการครับ โดยสรุปการแก้รอยย่นระหว่างคิ้วจะมี สอง แนวทางครับ ก็คือการหยุดการทำงานของกล้ามเนื้อและการเติมร่องลึกให้ตื้นครับ โดยมีทั้งวิธีการที่ได้ผลชั่วคราวแล้วก็ได้ผลถาวร ซึ่งก็มีข้อดีและข้อเสียต่างกันครับ อยู่ที่ว่าจะเลือกใช้ยังไงเพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละคนครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องของการทำศัลยกรรมทุกๆเรื่องครับ สนใจอยากจะทำศัลยกรรม อยากจะได้คำปรึกษา ส่งรูปมาให้ผมช่วยประเมินได้ใน ไลน์ Official ที่ แอท ไซน์ ดอกเตอร์ Hope หรือว่าคลิกตามลิงก์ใน description ได้นะครับ ส่วนใครที่กำลังศึกษาข้อมูลเรื่องของการทำศัลยกรรมทุกๆส่วนครับ ทั้งการเสริมจมูก ทำตาสองชั้น ยกคิ้ว ดึงหน้า ยุบโหนกแก้ม ตัดกราม เสริมหน้าอก ยกกระชับหน้าอก ดูดไขมัน ตัดหนังส่วนเกิน คือเป็นทุกๆเรื่องของการทำศัลยกรรมตกแต่ง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และสั่นกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆจากหมอโฮปครับ ฝากติดตามเพจ Doctor Hope Plastic Surgery และเว็บไซต์ ดร โฮป พลาสติกเซอร์เจอรี่ ดอท คอม ด้วยนะครับ ซึ่งจะมีความรู้ดีๆแบบนี้เช่นกันครับ ถ้าอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับการทำศัลยกรรมตกแต่ง แนะนำกันมาในคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ